ปาดทำมาแรงมาพี่น้องเอาอีกแล้วครับหมกสมองงัว นะครับตุ่มห่วมผู้บ่าวไทบ้านนี่แล้วครับย่ำมือเลี้ยง
เรียกเอาได้อยู่
นะครับ อูสมองงัวหมกสมองงัวอันเดียวกันพี่น้องนะครับ
เก็บเพื่อนเขาเลี้ยง
ตอนนี้กำลังเล่งไฟอยู่
แบบนั้นเจ็บ
นะครับนี่ครับพี่น้อง
ไปอยากได้เรื่องอยากได้เพราะว่าให้ข่อยจอดไว้
ดังไฟได้ดิ
หลังรถไถมาให้
คนดังคนดัง
จอมข้าว
นี่ครับพี่น้องกำลัง
เก็บหนึ่งได้
ใส่หอมแดงใส่ผักอีตูห
มีอยู่มันทำหลายเลัย
วซิงไข่บักพริกดิบ
ซื้อมาเฮ็ด
บักพริกล้อ
ไปทางเปลือกนี่สิ
สมองงัวนะครับ
เอ๊ะ เลย
อบ
เดี๋ยวเริ่มไป
แต่ว่าลืมบ่มีฝาหม้อบ่ได้อบเลยนี่
อ้าว
กำลัง
มันชอบเอา
ให้น้ำบกพุ่นละพี่น้องจังสิกินได้
เปลี่ยนใหม่โหลดอัน
นะครับ
บวก
ซ้ำเฮาอบให้มันอันสุก
เข้าโหลด เขาแต่ว่าคัดซี่มันดี
นะครับน้ำมันบกพุ่นละเฮาจังสิจวดได้
หมื่นกว่าบาทเลย
โอ้ คือดัง โจบักสะจวดแท้ทั้งหมดไหมจักเปียกแหน่
โยโย่เออ ทางนี้เพิ่น
เสียบนท่านเนี่ยแหงว่าอยู่โอ้เสียบแล้วเนาะทั้งหมดว่า หักฟืนหน่อยมาใส่อีกแล้วเนี่ยมอดแล้ว
หอด
เมื่อยแล้ว <laughs> เป่าจนดากสวดว่างั้น เราถ้าได้โทรหาสุเรียอยู่มากินข้าวแรงน้ำกัน มกสมองงัวพี่น้องครับมื้อนี้น้องงัวได้มาให้พญานางออมแล้ววังเว้นนี่ อันนี้สมองงัวจะลอยก็เลยสิมก สิอู้หมอ
โอ้ยอันนี้
เด้อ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 
มาสจวดมาโอ้สวมข่อยเนี่ยเห็นปะ
มันตันเว้ย
นี่เตอร์สูง
นั่นดิ ใส่สวมจะหน่อยแล้วมันจะขาดแล้วใส่จวด
มันคือสีเบิร์ดแล้วสูง
เปิดไฟนะ
ลิ้นเตามันตันมันก็บ่แห้ง
ปิดแน่นะ
สวมเก่าพุ่นสวมไหมพุ่นลูกพี่พุ่น
เฮ้ย
พุ่นพุ่นพุ่นตั้งอยู่พุ่น มาพี่น้องมา ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านอีหยังนี่อูปลาซิว
ปซิว
โอ้
ลักพวกอีเมลมาสองบ่วง
ยซ้ำนี่ก็เอามา
เฮ้ยเรามีออกมือเดียว
บ่
ลักเอาเกือบครึ่งหมดนี่
โอเคโอเคเอาใส่ทานขึ้นไป
<laughs> จะว่าเบิร์ดแล้วสิปล่อย
ขอบ่มีฝาหม้อปิดกันมีฝาหม้อปิดมันจังสิหมกว่านี้แต่นี่ก็ฟดแล้วล่ะ
ไม่ได้แก้ม ไม่ได้บอกแล้วสำเร็จเอามาดิ
เราบ่ได้ชั่วลิ้นมันเว้ยท่านก็มีอยู่มันทำบ่ได้ชั่วอันโอ้
มันบ่แห้ง
หูมันตัน ป่วยขึ้นเทิงลุ่มอยู่มันบ่ได้เคลียร์
หูมันตัน
นี่ละเคลียร์แล้วกำลังสิเดือด
เอาไปต่อนะจะเตี่ยว
โอ้ เอาไปตองโปกคือเขาท่าใช่ปะผู้ใดเฮ็ดนี่คือโก้แต่นี่ อาบน้ำแวบนึงว่าหั่นไหมโอ้หอมขนาดพะละเอ้ย
ฟ้าหมอ
โอ้ยฝาหม้อไหม
ฟ้าหมอปลา
หอมขนาดพี่น้อง ฝาหม้อแบบอีสานบ้านเฮา
ฟ้าหมอปลาเลย
โปกไว้โปกไว้ ไปอาบน้ำแป๊บนึงก่อนเพิ่นกลับลงมาเพิ่นพากันเอาอันนี้มาโปก
ไม่ได้มาอยู่กันไปไหนนะคุณ
เขาท่าตัวละ เอา <laughs> มาแต่ใส่เอกสังกระจาย
ผมยินมาเลยนะ
<laughs> คม เอาตุ่มโฮมกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้องยามมื้อเลี้ยง ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านทีมงานคนโสดพระลาว่าโอ้จะได้เมียเด้ว่าซั่นเฮ็ดจังไดแล้วซั่นดอก
หนาวหนาว
แต่นี่ก็หาอยู่เมียคือกันล่ะ
หนาวแข็งคนอะไรเดี๋ยวนี้
<laughs> มากินข้าวแลงตุ่มโฮมคือเก่าล่ะเฮา เสียบนท่านเนี่ยโอ้ยคันไล่สดเสียบนท่านเนี่ยเพิ่นสิเข้ามาเบิ่งดอกตัว แต่ได้บ่ได้ไล่สด โอ้ยเข้าท่าขนาดพี่น้องพุ่นน่ะ ฟดดอกๆเลย ทาน้ำบกแล้วก็ใส่ได้แล้วได้บัดนี้ ไปได้ทานข่อยบัดนี่ โอ้ทานจังซี่ได้แม่จังสายใจแดงยังคืงสิได้แม่ ได้การเลยบัดนี่ นี่ ฝาหมอบ่มีเอาใบตองกล้วยนี่ละโปกเอานะครับพี่น้องสุดยอดเลย นะครับ
เข้าไป ได้เงินนะเขาโทรมาหนึ่ง
มุกหมอมุกหมอ
เบิดมือมาเกยาง
มายามก่อนบัดนี้พะล่า เป็นไดปุ้ยน้ำไหมเอาออกได้บ่ในใบตองเนี่ยออกแล้วเนาะ มันหมละ ใกล้สิบกแล้วพะล่า มีบัดพี่น้องเอ้ย บักยางงามเลยครับหมกกระมองงัว
ถามก่อนว่าจะไหนให้ไปเอาอย่างไม่เนี่ย
พะล่าสดน้ำบ่นี่
เออมันแจ๊ะๆจังหน่อยแหละ
สดน้ำบ่
บ่นึกกับสูตรเอาไปเลยมันแจ๊ะๆจำนะ
นี่มาเบิ่งดูนี่บรรยากาศในรายการอะไรได้นี่
แจ๊ะๆจำนะพริกต่อใส่อยู่บ่
โอ้ยพริกล้อเออเล่เลยพริกล้อนั่น
เดี๋ยวมันกัด อุ้ยมันอันนั้นตัวนี้ก่อน
บ่เห็นบกอีกหน่อยเนาะ วันนี้มันจะเป็นแกงแล้ว
แจ๊ะๆจังหน่อยก็พออันนี้มันน้ำจิงเล่งดิ
แม่นบ่
เปิดฟ้าไว้
เปิดไฟไปเลยบัดให้มันระเหยไปเลยบัดนี้ทานแดงจึงครึ่งเลยยังวะ พูดอ่ะ
อย่างผู้เฒ่า
ทานงามเลยบัดนี้บ่พอแล้วทาน
ไปหายเมียวะ
นี่มันได้การแล้วนี่มันอยู่ที่แล้วพี่น้องเอ้ย คักหลายบัดนี้
มกมองมกมอง
มกกระมองงัวอู้กระมองงัว โลนึงนะครับเนี่ย คักเลยยังวะเดี๋ยวมื้ออื่นสิได้ไปส่งของให้เพิ่นสิเด้ ผู้ใดสั่งของไว้
นี่อาหารมาแล้วเว้ย
อิหยังอ่ะ
ไม่เกี่ยว
โอ้แม่งกะนุ่น
นี้ไปเลยคืออะไร
ของหมัก
เนี่ยใส่ละคมไปใส่ละแบบว่าหั่น บ่กินน้ำหมูบ่ไปอลาดแล้วบ่
ไม่ดึงกล้วยแล้วก็นี่
เอาไหมเอาตักเอาไหมนี่ กินอิ่มแล้วโอ้อิ่มแล้วไปอลาดเลยบัด
ผมบอกกับหูกี่ปุ่นแล้ว
งามครับพี่น้องครับ แนวคิดแนวเสียบแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อพระราชได้สดเอาพุ่นนี่ เต็มกระทะไอเล่เลยพี่น้องเลย ครับเอาจวดจาดจวดจาดเฮา พร้อมจวดเลยได้บัดนี่
เปลี่ยนเมนู
ฟดอกๆเลยได้พี่น้องเลย เอา ว่าสิไล่สดบ่ได้ไล่ดอกถ่ายคลิปเอา ย่านกล้องมันมั่ว
เดี๋ยวตัวเก่าแต่ว่ามึง
พี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยครับนี่สดๆเลยครับนี่
ขยายอัน
พาดดอกอีกรอไหมแน่นอนเลยพระลาเอ้ย
เนี่ย
อีกจักหน่อยนึงครับกำลังสิได้การอีกหน่อยนึงก็สิได้ตักแล้วครับบัดนี้ เอาใบตองออกแล้ว โอ้ยแห้งแล้วพะลาแห้งแล้วแห้งแล้วมายกมายกบัดนี้ สุเรมาแม่ สุกแล้วบัดสินี้บัดนี้เชฟไม่เพิ่นตักไปให้
ในบ้าน
แม่แล้ว บ่นานบ่ฮ้อนนะขอยกแล้วว่างั้น มันสิฮ้อนใส่เดี๋ยวนี้เนี่ยจับได้อยู่นี่แม่นี่
จับที่กูแก่แย่ครับบ่ท่าน
เอายกไป บ่กินที่เดี๋ยวนี้คือไปล่ะ เอา
จะไปกรีดยางเนี่ย
โอ้ไปกรีดยางเอาสั่นไป
นะครับไม่ก็
เอาโอ้ปลาซิวเจ้า
บ่บ่ มันได้โอ้ย
เอา
นี่แหละหมูจะเห็นจังนะมักบ่มัก
เอาใส่อันจาน
เดี๋ยวก็ได้สิย่างไปเอาแจวใส่นะ
บ่เอาไปเอาไป ได้แล้วพี่น้องครับแล้วแล้วโอ้ยงามหลาย งามหลายงามหลายพี่น้องเลย
มันเป็นเสียได้เพิ่นอีก
นี่ครับ วาดโธ่ มีน้ำมาจูให้จำอยู่ดอก เกือบแม่นใหม่หมอ เชฟใหม่เพิ่งกระตักแบ่งไปแล้วไปให้ผู้เฒ่า ทางนี้ก็สิจวดกันตัวครับพี่น้องครับบัดนี้ เอา หมกกระมองงัวครับพี่น้องเรียบร้อยนะครับเมนูมื้อนี้ครับทีมงานผู้บ่าวไทบ้านเฮานะครับจวดจวดเนี่ยมื้อแลงครับพี่น้องเอาบาดนี้มา ได้เวลากินแล้วบาดนี้
โอ้มันคือจืด
ซุ่มนี้ก็หนีซุ่มอยู่ก็อยู่บาดนี้เอาจวดคือเก่าละเฮา
นี่บักนี้
อ้าบักน้อยๆก็มาเย้
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีกล้องลูกสวัสดีครับลูกนักเรียน
สวัสดีครับสวัสดีครับ นักเรียนนักเรียนอะไรนะนักเรียน นักเรียน
ตาเบให้ดูตาเบ
โอ้
เฮ้ย
ยเอาจวดจะนะเฮาบาดนี้ จวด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  สุเลขก็ไปแล้วเอานี่หมกกระหมองงัว
ภารกิจกรีดยางเพิ่นนี่
ไปท่องคำครับ
<coughs> ไปจวดครับพี่น้องครับบัดนี้ บรรยากาศย่ำมื้อเลี้ยงคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับเอาโอเค จัดไปจัดไป เอาตักให้หลานดู เอา <laughs>
จำเสียปากมันนี่ห่วย
หมอจนขอบแหงเบิดเด่นบ่นี่
ยังลุกลืมข้าวซั่นบ่
เออ
บ่ให้มันอัน
บ่แม่นที่แดมันก็มีอยู่อันน้ำมันน่ะ
ได้มันอุจุจังหน่อยนะ
น้ำหายไปแล้วบ่เนี่ย
มันติดอากาศแล้วมันเหยเป็นอากาศที่
น้ำหายเบิดแล้ว
มันเหยไม่ได้ดินี่มันยังมีน้ำอยู่อ่ะ
ไปเอาไปจำเลยมึงบักนี่ เอาสระนิวจำเลยจำเลย
เอาพอปอด
กินข้าวแรงเนาะ
เดี๋ยว
เออกินข้าวแรงเลยบัดนี้เอากินหลายๆมันจะไงเร็วๆ
ชิมตัวนี้ก่อน ชิมก่อนชิมก่อนนี่
เพีย
ถ้าบ่อยากให้มันกินไข่เรือน่ะตับใส่กันกับไข่ขาวเนี่ยป่นมันนี่
เนี่ยมันทราบบักม่วง
เที่ยวกัน
แม่นบ่
มีไข่เนี่ย
มันแจ่วเกลือหรือแจ่วอันชูรส
คำเดียว
โอ
เออแจ่ว้น้ำตาล
เจ้าเขาเจ้าเฮ็ดมาค่ะกระโดด
น้ำตาล
แล้วเอาบ่เนี่ยไข่
เอา
เดี๋ยวคนบ่มักปานใด
ดึกดึกดึก
แต่ก็ได้อยู่ดอก
เอาขออนุญาตพี่น้องครับบัดนี้จวดได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ
เอ้า
ดึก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 